ก่อนได้นะจ๊ะ
สวัสดีครับตลาดมีนบุรีอีกแล้วนะครับ มาเจอร้านนี้นะครับ น่าสนใจมากๆเลยนะครับ
บะหมี่ซอสต้มยำมันกุ้งแม่น้ำเลยจ้า
บะหมี่ซอสต้มยำมันกุ้งแม่น้ำโอ้โหชื่อยาวมากเลยนะครับทุกคน
นี่เอากล่องทำ
อ่าเอา
โอ้โห
ไปก้อน
วันนี้ขายป่ะไว้พรุ่งจ้า
นี่ลูกค้าเข้ารัวๆเลยบรรจุกันไม่ทันเลย
ขายประมาณน่าจะมาอาทิตย์หน้ามันมีเส้นอะไรมั่งเส้นใหญ่กับเส้นเล็ก
อ๋อ มีเส้นแบนกับเส้นกลมเส้นแบนนะ
เอาเส้นแบน
ถ้ารวมกันได้ไหมเส้น
ได้สั่งได้เลย
ได้สั่งได้เลยแบนกับกลมรวมกันก็ได้
เท่าไหร่จ้ะนี้
อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
ให้ดูก่อนได้นะบะหมี่ซอสต้มยำมันกุ้งแม่น้ำเลยจ้า
เอาแล้วสี่สิบคืออะไรครับเนี่ย
อ๋อมันมีคลุกกับตอนกินคลุกอ่ะ
คลุกกับเส้นเลยไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะมันเข้มข้นอยู่แล้ว
ไอ้นั่นเลยโอเค ได้ได้ได้
ร้อยยี่สิบบาท
โอ
จ้าเส้น้จะมีสองแบบนะสุยาเอาเส้นกลมขึ้นมาให้หน่อย
ย นี่นะห้าสิบบาท เมื่อกี้เห็นลูกค้าจ่ายสี่สิบบาทไปใช่เหรอ
อ๋อนี่คนรู้จักกับแม่ค้าด้วยกัน
อ๋อ คนรู้จัก รู้จักนี่สี่สิบบาท
คนรู้จัก
ไม่รู้จักห้าสิบ
แม่ค้าด้วยกัน
<laughs> ไปการด้วยกัน ขายเอาราคาทุนเนาะ
ใช่แม่ค้าด้วยกันก็เลยเอาราคา
อืม นึกว่ามีห้าสิบบาทด้วย นี่บรรจุภัณฑ์มาอย่างดีสะอาดมากนะครับทุกคน
เอาไว้ดูก่อนได้นะจ๊ะ เส้นเราจะลวกมาจากบ้านไม่งั้นไม่ทัน
ไม่งั้นไม่ทัน
ใช่มันลวกที่นี่ไม่ทันแต่ยังร้อนอยู่เลยนะ
เออ
อันนี้ยังอันนี้อันนี้ก็จะเป็นเตาน้ำไอ้น้ำ
อ๋อ เป็น เป็นน้ำอุ่นขึ้นมา
น้ำอุ่นค่ะ
น้ำอุ่นน้ำร้อนไอน้ำขึ้นมา
พี่ดูก่อนได้นะคะเป็นบะหมี่ซอสต้มยำมันกุ้งแม่น้ำเลยจ้ะ
นี่บรรจุภัณฑ์มาแบบนี้ น่ากินมากเลยนะครับ เนี่ยแค่ห้าสิบบาท